มาพี่น้อง ไฟมาแล้วพี่น้องเอ้ย บ่อนนี้มัน
ไฟมาแต่กระตกแป๊บบางอย่างนี่พี่น้องก็เลยไฟบ่แห้ง
ไฟตก หน้าเขาตัวนี้น่าจะแปลงไฟด้วยอีหยังนี่เนาะ 2-3 มื้อมาแล้วเนาะ บางหันกระดับ
อืม
เดี๋ยวตัดเดี๋ยวพี่น้อง เข้าอยู่บ่ได้ พอดีอยู่บ่ได้ อ้าวคือบ่พอดีบัดนี้
มันลงบ่ได้มันขาท่อตัวนี้
โอ้มันวอม
ดึงเข้ามาได้บ่เออ
มันต้องซุกเข้าไปอีกลืมไป
ซุกเข้าไปในท่อ
ตอนทำอีตัดพอดีแต่มาเบิ่งตอนนี้ตัดบ่พอดีงงคือกันนะเนาะ ถ้ามีไฟเราก็ใส่อันนี้พี่น้อง ใส่ลูกหมูได้ มันตัดปูนได้ตัดอันนี้ได้เด้อ เราจะปูหอดแต่4แผ่นหอดจะซ้ำนี่เด้อพี่น้อง
อืมพอดีสี่แผ่นอืม
พอดีเนาะ ที่เหลือกะ อันนี้เอาทำความสะอาดเอามันจะง่าย วันนี้มันอาศัยอันนี้เด้อพี่น้องมันบ่เที่ยง ตรงไหนก็อย่ามันเด้อพี่น้อง สีมือ สร้างจำเป็น โอเค ยังตัวนี้บัดนี้ตัวนี้สิจังไดเนาะมาแทะก่อน
ตัดคือตัวนั้นหั่นแหละ
แล้วจังหวะ ตัวนี้น่าจะตัดง่ายเนาะ
อืม
แย่ไปใส่
อยู่นอก
ไม้อยู่นี่กัน ยังเนาะมาไม้บิ๊กกับบ่มีพี่น้อง
ขี้ทานไฟได้บ่
มันจะได้เยอะมั้ย น้อยหนึ่งพอได้จืด
เอาน้อยๆไปซื้ออยู่ไสพ่อมึงสิเอาแต่ไปอีโดดอ่ะ
แค่น้อยซื้ออันนั้นมาอยู่มีเฟิร์สมาอยู่น้อยๆกำลังไปซื้อของ
มีเพิดคือจังมีอยู่
มีสวะ
เบิ่ง
หามาเบิ่ง เดี๋ยวจืดละเดี๋ยวพอสุกเอาไปตัดพี่น้อง งามเลยวันนี้พี่ ตัดต่อเข้าไปแล้วมันจะงามเนาะปีใหม่เนาะ
อืมไข่เก่าๆปกติมันเปื้อนได้พี่น้อง
ใช่ตัวเก่า แม่น
เวลาเขาล้างถ้วยล้างหยังอยู่นี่
ตัดอยู่เนาะวันหนึ่งนี่ตัดอยู่ไหนมันง่าย นั่นนะ
ได้แล้วมั้ง
เออ ไป เออได้อยู่ไหม มา มาที่ไหน หาไม่ได้เขาสูงเขาไปปวด
ฮัลโหล
ว่ามันไม่ได้แตก มันบ่งาม
ดี
ฮะ
อันนี้ป้าสิเบิดแต่ละหาปังวนหาเอื้อยโทรบอกว่าคันอยากไปเห็นเราก็ไป
อ๋อ
บอกเอื้อยนี่
เอาที่จริงอ่ะมันตัดแค่นิดเดียวเนาะสุ
เออ ตัด
เออเดี๋ยวข้อยสิบอกเลา
โอ้ย
มึงอยู่ไส
ที่จริงมันตัดน้อยเดียวเนี่ย
ข้อยอยู่เรือน
เอื้อยอีไสซะ
เอื้อยก็อยู่เรือนคือกัน
ป้าสิเบิดป้าเสียละ
เออ
โอ้แต่อีโตนเลาเนาะกะจ้อย
เออ
ไป
ป้ากู
อยู่ไสกะแจรถมึง
ที่แม่หันไปกุมันแซงแม่นบ่
เออ
แต่รถก็อยู่ในห้องหั่นแหละ
ทันนั้นมา
ยังอีแม่มันคือมันแจ้งคันได้มา
ในถุงส่งในอันน่ะฮะ
เบิ่งซั้นน่ะเดี๋ยวข้อยไปบอกเอื้อยก่อนเด้อเอื้อยเจ้าเด้อ
ในกระต่า
เออไปบอกโลดเพราะว่าเราสิเบิดแต่ตอนเพราะว่าเขาเตรียมเบิดละ
เข้ากันก็ได้พี่น้อง นี่ก็อยากมานี่อยากหยังมันหล่นนี่ ที่แล้วแหละพี่น้องหอบแรกเนาะ ไฟมาแต่ก็สะดวกสบายง่ายอยู่
เฮ็ดแต่เช้าเท่าค่ำเนาะ
เฮ็ดให้มันแล้วมื้อเดียวโดดนะข่อยนี่ข่อยมัก จังซี่เด้อคันข่อยเฮ็ดแล้ว
เออเฮ็ดมันแล้วมื้อเดียวเดี๋ยวกินไผให้เฮ็ดกินเนาะ สิแก่ยากไปจักมื้อ
อ้าวบางคนเขาเมื่อยเขาก็เศร้านะ ข่อยเมื่อยเขาบ่เศร้าเออข่อยเฮ็ดต่อแล้วข่อยคนรู้
อืม
ข่อยคนดูคนรอ
ตัดเอาใส่น้อยๆค่ะ
ฮะ
มึงตัดสิใส่ค่ะ
ตัดตามกูขีดเด้อสู ตัดตามกูขีดนั่นแหละมันมีสองสามอันเออตัดตามหัน
บอกว่าไอ้ชุดขีดจังหนึ่งสตาร์ทอีกจังหนึ่งเนาะ วันเกิดหมอน้อยๆเฮ้ยคือเฮ็ดไอ้งัวปิ้น
เฮ็ดงอปิ่นอยู่ใช่อีก
เห็นว่าคอมเมนต์ FC บอก
ว่า
คนดาว ทำไมรักดีรักป้าไม่อยู่แล้วเธอมาขอเงินคนไทยทำหนึ่งทาง
เห็นอยู่
ງ່າຍຢູ່ພີ່ນ້ອງ ແປັບດຽວເນາະ. ປູນບໍ່ພໍ ໄປຊື້ມາໃໝ່ອີກສອງສອບ. ປູນແລ້ວໂພດຕົວນີ້ ປ້າອາສົ່ງປູນໃຫ້.
ແລ້ວບໍ່ລະ?
ແລ້ວມັນໄດ້ຢູ່. ຮຽບຮ້ອຍພີ່ນ້ອງ ເຮົາຈະປູຮອດແຕ່ຊ່ຳນີ້ເດີ. ແຜ່ນນີ້ເປັນຮອດແຜ່ນສຸດທ້າຍ. ເງິນອັນນີ້ເປັນເງິນ Bao souk ເອງເນາະ Bao souk ຊື້.
ຢ້ານວ່າ <laughs> ຢ້ານບໍ່ບອກ ຢ້ານຊິເຂົ້າໃຈຜິດເນາະ.
ເຂົ້າໃຈຜິດຫຍັງ?
ເອົ້າ ຈະຄືວ່າເງິນຕົວເອງຊະ.
ເອົ້າ ກໍບໍ່ໄດ້ອອກກັບໃຜຫັ້ນນາ.
ໂອ້ ບໍ່ໄດ້ອອກກັບນ້ອຍໆ ບໍ່ໄດ້ອອກກັບເອື້ອຍວ່າ ຈັ່ງຊີ້ບໍ?
ເພາະວ່ານ້ອຍໆເພິ່ນຈະໄປຊື້ຕີນລົດເດ້ມື້ອື່ນ.
ໂອ້
ໂອ້ ໄດ້
ເອົາ ອອກແລ້ວເວີຍ.
ອອກກັນອີກອີກ.
ຕີນລົດ 4-5 ພັນ ອັນນີ້ 4-5 ແສນ.
ຍາຍ 4-5 ແສນ ຈະ 700,000 ພຸ້ນ. ເປັນລ້ານນະມັ້ງນີ້ນະ.
ຕີນລົດໄຖບໍ່?
ຕີນລົດໄຖ.
ເຮັດອີຫຍັງ ທຸລະກິດຫຍັງ ປູກແຕງໂມ.
ອັນນັ້ນເດ້ ເຮັດນາແຊງເດ້ ນາໂກ.
ຕີນເຫຼັກນະ.
ຊື້ຕີນເຫຼັກ.
ແຜ່ນອັນນີ້ພໍດີຕັດເຄິ່ງ ຕັດເຄິ່ງມັນພໍດີເລີຍ.
ມາອອກໂລດ ກູຊິເຮັດເອງ.
ເອີ ເອີ ຕັດເຄິ່ງ ຕັດເຄິ່ງ.
ເອົາອອກໂລດ ຊິເຮັດເອງ.
ຮັລໂຫຼ ໂອ້ຍ
ແມ່ນໃຫ້ກູ.
ສະຫວັດດີຄັບ. ຢູ່ດີມີແຮງຢູ່ ຜົມນຶກວ່າຜູ້ໃດໂທມາ. ເຮັດຫຍັງຢູ່ຄັບ?
ໂອ້ ສຽງແມ່ນິດນະຫັ້ນເນາະ.
ແມ່ນິດຈະໄດ້ແມ່ອ້ວນ.
ໂອ້ ແມ່ອ້ວນ. ທາງ
ຄິດຮອດຄືກັນຄັບ ຄິດຮອດຢູ່. ດຽວຫາໂອກາດໄປຢູ່ຄັບ. ເຂົາເຈົ້າເຮັດຫຍັງຄັບ ກຣີດຢາງແລ້ວບໍ່ຊ່ວງນີ້?
อ๋อ บ่ได้นะ
เรียบร้อยพี่น้อง
เขาก็บ่ได้มันก็บ่ได้ปีนี้
สวยงามมากเสริมสิเฮ็ดกินบัดนี้
มันปีแรกก็
เฮาก็ทำความสะอาดเวลาอันนี้เนาะเพราะว่า
ราคาตกครับ
เฮาบ่ปูกระโดหันเวลาเฮาเฮ็ดกินมันถือคราบอันนี้แถวนี้นะมันล้างบ่ออกพี่น้องแล้วมันก็สกเปื้อนมาก
แม่ ขาดทุนซ้ำ น้ำมัน
ส้มกระเปือน
สกปรก
มาเฮ็ดจุดที่มันยากบัดนี้พี่น้อง
ว่าส้มกระโปงหรือส้มกระเปือน
เอาตัวนี้ก่อนบ่
ต้องคิด
ตัวนี้ก่อนบ่
ล้างก่อนเออพาน
เอาตัวนี้ก่อนเนาะ
แม่นบ่
เสาแถวนี่ก็ใส่บ่เสานี่
โอ้ย
พี่น้องเอ้ย
เป็นไง
อุ้ย ขวดยังแทงกู
ให้ยืมเปลี่ยนแท่งเถอะนะ
สมุนหนา กระดาษคนหยอก
สิเฮ็ดเป็นบ่น้อ
ก็หักกูในอา คือสิบ่หักกูพอดีเนาะใน
เคยเฮ็ดอยู่บ่
บัดเพิ่นตาแตกไว้เนาะ
ที่ไปที่มัน
เพราะว่าอีตีมันห่างจากที่สุดเลยสุ
แม่นบ่
จะเบิ่งเสียงปากกับตามันเนี่ย <laughs> สีรับอยู่เนี่ย
กูกินยาอะไร
นอนซะตีบนอนซะ
กูกินยาวิตามินกูอยากนอน
ก็นอนเถอะ
ผมก็
นอนใส่กำลังใจ
ลงคลิปก่อนลงสองเก่าก่อนนี้ก็ดังโกโกยหาเงิน
ละหลายอย่างอยู่แต่ บ่ได้ออกไปไสช่วงนี้อยู่แต่บ้าน
ไม่ซุกกระปูเนี่ยอันหนึ่ง
โอ้ย
ช่วงหนึ่งไป
เดี๋ยวสมปูนให้อ้ายก็พอแล้ว
แม่นแม่นครับ
ไปเมื่อตีบ
เราสิ
เอาก็สมปูนยืนสมปูนน่ะก็
ไป วัดมื้ออื่น ไปกรุงเทพ
เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เด้เมียนั่นน่ะเด้
ขอยอยากลองซื่อๆอยากลองอยากผมลอง
แป๊บเดียวก็แล้วเลย ส่วนทางในจุดนั้นบ่ได้ปูเด้อพี่น้องเฮาเพราะว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดหยังอยู่แล้ว
ทางไปโรงเรียนครับ
เฮาปูตั้งแต่บ่อนที่มันอันนี้
อ๋อ แม่
ตอนนั้นบ่มีเงินเด้ก็เลยบ่ได้ปูพี่น้องเอ้ย
มันโดด มันมีบอล แต่ว่าหน้าฝนหั้นมันเที่ยวบ่ได้เด้อครับแม่ หน้าฝนหั้นมันเป็นบวกเป็นลม
เพื่อนกูอยู่ทั้งขางสีแดงทั้งต้องสีฟ้า
ช่วงนี้ เขาร่วมกันเทลง
สีลายตัวนี้
จังสี่จังสี่หาอยากคือบ่เห็นเห็ดกินเห็ดอยาก
กำลังได้ ประมาณ 20% นี่แหละแต่ว่าอาจจะบ่ฮอด
น้ำซุปรสดี ปรุงก๋วยเตี๋ยว
กินบ่เป็น
กินบ่เป็น
ขอยเฮ็ดเชยอาหารอันนั้นน้ำต้มแค่ขอยไปเฮ็ดเชยเสียบ
อันนี้คืออะไร มันรส
มีแต่
เชย
อ่ะมันก็แซ่บแต่ว่ามันเป็นผงมัน
สิเลี้ยงไก่ ครับ
อันพวกนี้บ่เฮ็ดจักเทื่อ
นี่มักไก่
อืม
แนวมักสี
แม่นแม่นครับ
นี่น้ำยังนี่ น้ำก๋วยเตี๋ยวสำเร็จรูปนี่
มันมีปอไผ่
อืม
น้ำก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวเข้มข้นนี่บ่ห้างแต่นะ
เขาซื้อกระดูกงัวมาใส่อันนั้น
ถอก
ไก่
เด้เวลาเขาสิเฮ็ด
ถอกสนามมันซื้อกระดูกมาใส่
เป็นดา
อืมสิเฮ็ดปลาสุปะ เฮ็ดกระเตียวกินปะ
สะพาน
กระเตียว
ไอ้ซุปน้ำก๋วยเตี๋ยวเข้มข้น
อืม
ของเขา
เดี๋ยวเบิ่งน้ำตาล
บ่เห็นได้ล่ะ
ไม่เด้
มึงบอกมันเบิดอายุอยู่
เอามา
เออเบิดอายุ
ละ อาโป จับมันน่ะมายังวะ
เบิดอายุแล้วทีมซักก็จะมี 2023 หนีจะสิเศร้าหานะ
โอ้ สวัสดีครับ
ไปไว้แน่
ใช่มึงสิบ่ได้ตัดบ่สุก
หืม
ฮะ
บ่
มาเลี้ยงกล้วย
ตัวนี้บ่ได้ตัด เป็นอาจารย์ตัดอู้
โอ้ใส่ตาเห็นแล้ว
น้องการก็อยู่บ้านบ่
โอ้โหอันนี้พอดีเลย
น้องการก็อยู่บ้านบ่ครับ มีแต่ อ๋อ
สร้าง organizer พี่น้องสร้างออกแบบ
สั่งมาเลย
มันนั่นจะติดมันตัดแล้วจังติดมัน
แม่นบ่
เจ็บท้องนี่
โอ้ย หมูหมาเป็ดไก่หอมอยู่ จะปิดจะปี
ต้องตัดอีกด้วยอันนี้
นี่อันนี้ได้ผลเนาะ เอามาอีกอ่ะ
นั่งไปนั่งมา
ตัวนี้ก็ตัดเอา ยามัน ยาแบบมันจะบอดเงือกจะบอดยามัน
ตัดครึ่งหนึ่งยังครึ่งหนึ่ง เราต้องเฮ็ดแนวใด
ตัดตัวนี้ใส่เอาโอ้ยมันต้องตัด จังไรก็ต้องตัดอยู่ดี
แม่นครับเดือนก่อนนี่นะ ผม
ฉันอยากกดกาก่อนนะสู้ฉันอยากดี
แม่
ดีแต่ว่า
พากันไปเด่นคือไปเฮ็ดงานมันจะบ่
หัวหัวของฟ้าหัวเบิดเบิด
บ่ได้หลาย ร้านตัดผมบ่ครับ
พ่อคนวัด
พ่อคนรัด
พ่อคนวัด
เก่งแล้ว
นี่คือ
มาพี่น้องมาเห็นงูแล้ว มาเห็นงูแล้ว
หันอยู่กะโลหันตรงไก่อยู่หนึ่งเฮ้ย
ตัวพะลืมเลย
เฮ้ยกะโลหันเด็
แต่ว่าโอ้ยอย่าเข้าไปใกล้
กระโดดซะ
บ่เห็นบ่หัน
เฮ้ย
โอ้เอ้ยคืองูเห่าอีกละ
เอาออกมาเลย
อุ้ย
มึงสูบัง
ป้า ตัวสำคุย
เอาไม้มาก่อน
สุนัข
มันยกยองที่มึงตายแล้วบอกกัน
ไปแล้ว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 
อย่ามาอ่ะบักนิ้วเห็นงูตัวเองแสดงมา ไอ้ซุกจะหาม้าโหลดหันม้าหมักครบเป็นหยังนี่อย่ามาใกล้
จับหมานะจับหมานะสู จับหมาไปในออกเล็กน้อยนี่ออก พวกนี้มักเอามากองไว้นี่กูว่าแหละมันต้องมีงู
งู โอ้ยงู
อินดี้
เออให้มันไปโหลด
มันอินดี้มันสิสวบ
งูว่ามันผิด
อุ้ย อุ้ยสองโตพวก งูข้อบักพริกเอ้ยมันสิเขาเพื่อน
เข้าแล้วเข้าห้องน้ำ
เข้าห้องน้ำ สองโต
สองตัว
เออมันออกลูก
มันออกลูก
มันกำลังออก
มึง
เข้าไปในห้องน้ำเฮ้ยมันกำลังออกลูก
มันสิเขาเพื่อนมาจับเพื่อน
ออกลูกเนี่ยตีลูกข้ากดอยู่
เออ
ซื้อเด็กงูลูกข้ากดอยู่
ลูกข้ากดงูอยู่
ใช้สูบ่เห็นเหรอ
มาที่เขาโทรสวนแล้ว
โอ้ยมันเข่าหูเข่าท่อท่อน้ำ ท่อน้ำท่อน้
ห่วยขึ้นมาสวมนี่มันสิบ่สวบดากกูบ่สู
เนี่ยดุมันข้ากด
เอาห้องน้ำมันไหน
มันเข้าหูบ่นี่
ำเข่าหูน้ำเด้
เบิดหรือบ่
โอ้มันเข้าไปในหูตัวนี้ นี่เด้
เออ
มันจริงเข้าไปนะ
มันเข้าไปในหูตัวนี้
โอ้มันเข้าไปในห้องน้ำในรูป
เอาปูนมาปิดมันเละบ่ครับ ตัวนี้มักเอามากองแนวนี่มันก็มีบอลงูแล้วแหละ
เอาไปออกออก
งูอีหยัง
หัวแดง
งูบ่พริก งูอีหยังงูเหรอ
นี่แม่สา
งูอะไรบ่จ๊ะ
มันฆ่าคน
ตัวมันกินไข่อะนะงูอีหยัง
แล่นเข้าไป
งูเดือม
บ่แม่นหูเดือแม่
งูจ๋า
งูสา
จักงูอิหยัง
งูอีหยังฉันไม่ได้หัว
มันบ่มันเข้าหูตัวนี้บ่
ตัวนี้กูเอาออกมาแล้วบ่มี มันอยู่ในนี่แหละข่อยเอาอันนี้ โอ้มันกำลังออกลูกเนาะ
ของแม่แต่ว่า ลูกฆ่ากดมันปีนเข้าไปนำกัน
เอ อ
นี่มันเข้าไปในนี่
โอ้ยเป็นตาย้านได้ถ้าเข้า
เออขี่ค่ะ
เฮ็ดจั่งใดมันจะเข้าได้
ไอ้ซุกสั่งสักโคกขี่แล้วเสือกด
เอามันมีหูเขาอยู่
ไปปานนั้นมันก็ออกหรอก
ไว้สมมุติไปหาขี่กับไป
ไปป้ามันก็ย่างมันไปมันก็หนี แต่มันออกลูกอยู่เนาะมันกำลังออกลูกตัวหนึ่ง
เออ ข้ากดมันอยู่มันก็ปีนเขาเด้อลูกยังฆ่ากดอยู่อ้าวมันโยมออกลูกเป็นลูกบ่
เออ เออมันก็ออกลูกเป็นโตหันแต่ว่า
ออกเป็นไข่ งูอีหยังจะออกลูกเป็นไข่
อีหยังลูกมันสิออกค่ากดมันออกอยู่ไข่มันพู้
งูเห่าบ่จ้ะ
อ้าวมันมีอีกตัวหนึ่งอยู่ในก่ดมันลอยเข้าไปนำกัน
แม อยู่ในก้นมันหอยอยู่
โหมันน่ะบางโตมันก็ออกเป็นในนี่เด้อ
มัน
แม่นซั่น
ตัวหนึ่งหาเขาไปแล้วกันอีก
บางโตมันก็ออกเป็นโต
ฮ่า
ตัวหนึ่งอยู่ในกดมันก็เอาเขาไปเลย
งูเหลือมอันนี้มันก็ออกเป็นโตมาโหลดเนาะงูเหลือมตัวมันลอยน้ำหั่นเนาะ
แห้งโตจะเบิ้งในขีบก็ได้ข้างเห็น
บ่
แบบคันสันมันสิมีอีหยัง
อันนี้งูตาแหบ่จาก
สองตัวนี่โตซ้ำนี่
ว้างูตาแหยัง
มันบ่แม่นจักงูอิหยัง
งูตาแหใหญ่บ่จาก
ไปอ่านนะ
อย่าออกแรง
ใหญ่ส่ำใดสิ
หางสั่นๆตัวใหญ่
แ
แต่ว่าหัวแดง
ทำแนวเด้ง แทำแนวเด้งโดด
งูเห่าบ่จ้ะ
อันนี้เอามา
บ่แม่นงูเห่า
งูสือเหล็กงูสือเหล็กงูพี่น้อง บ่เคยเห็นงูฆ่าคนเลย
อืมสิเด็กงู
ไอ้ซุกจะไปขี่สักโคมันกบหลา
ที่ว่าเขามันน่าอยู่จ้ะ
มันบ่เขา
มันเข้าบ่ได้มันเป็นหู
สวมห้ำมักซุก
นี่เอากะโหลตัวนี้ก็ได้ มันบ่มี
ตายอยู่ไว้กระโดด
ได้อยู่ เสร็จ
มันดอกเปื่อนที่เนาะบ่ไปล้าง
เสร็จเอาก็ได้
เห็นงูพี่น้อง ตัวละซื้อเลขงูในเด้อผู้ใดสิ
เขาจนกอยปูนเพิ่นขึ้นได้คือกัน
เอ อเด็กน้อยจริงๆก็ได้ประโยชน์อยู่พี่น้องเอ้ย
นี่มาสู้
ยาแนะเอาให้เฮาอีกไรดิเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมยาให้มันทั่วเด้อ ตูดๆไปหั่นแหละแถวนั้นแหละ
กูไหนก็ว่าเอียง ก็บ่เป็น
ตีมึงเฮ็ดแนวอะไรหั่นน่ะ
กูเอาอย่างเขาหูมันดิ
หนียังพวก
สุกะอันนี้ก่อนตับอิดหั่นสุเอาอิหยังเอาปูนนี่ออกก่อน
บ่มึงเฮ็ดบ่เป็น
เอาผ้ามาเช็ดออกก่อน
เอาเกียงมาไอ้ซุก
สูงต่ำสูงต่ำเห็นแต่คนตาเดได้เฮ็ดแนวนี้
เอาเจียงหั่นเห็นบ่เจียงตัวสามเหลี่ยมมันมันอยู่ไสล่ะ
เห็นแต่คนตาเดได้เฮ็ดแนวนี้
ເຮັດຈັ່ງໃດ ສະຊ່າງຈຳເປັນ ຊ່ຳກໍໄດ້ແຫຼະ.
ເອົາກຽງນຳມາແດ່.
ຈຽງສີຂາວຫັ້ນ ສຸລັດຈະເອົາມາຊົ່ວ ຊົ່ວ ຊົ່ວອອກກ່ອນ ດຽວຈັ່ງໃສ່ຢາແນວ. ໂອ້ ສາຕີບສາອາ ນ້ອງສຸລັດມາຊ່ອຍ Bao souk ນຳມື້ນີ້. ກິນ ເຮັດ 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 ດຽວຊິລ້ຽງອັນນັ້ນຫຼອກ
แล้วเราก็จะเห็น
ດຽວຊິລ້ຽງເປັບຊີ
ຢ່າ ນີ້ຫາ
ยาเราเขายานะเขาหูบนเสาโกนกับบอกอยู่
คอยเขาจนเบิดตี
ເອົາໃຫ້ມັນເຂົ້າຮູໄດ້ອາ.
เขาไอ้ซู
ຢາແນວມີເປັນເທົ່າໃດ ຕວດ ຕວດໃສ່ໂລດ ຕວດໃສ່ໄດ້ຫຼາຍໂລດ ບັດນັ້ນກໍຈັ່ງເຊັດອອກທີຫຼັງ.
ມັນຊິເບິດ.
ຕວດໄປໂລດ.
เหียก็อ่อนไปอ่อนไป
ເອົາເກີບພັນຕີບ.
ແຕ່ຕວດຈະຊິເບິ່ງ พูน ເຮັດແປ້ນໃຫຍ່ໆ ເກີບກໍດີ <laughs> ລວບແນວນີ້ນີ້ ມັນຕ້ອງທຳຄວາມສະອາດກ່ອນ ເຂົາລວບຈັ່ງຊີ້ໄປໂລດນີ້.
เขาเฮ็ดจังไดสู้ เขาเฮ็ดแต่เขาก็จังอันนั้นสู้ละบ่าวสู้
ນີ້ ເຮັດອັນນີ້ໃຫຍ່ໆນີ້ ອັນນີ້ຫາປາດໃຫຍ່ໆໂລດ ສຸລັດ ໃຫຍ່
ໃຫຍ່ໆ ສຸນັດ ປາດຊຳໜາໄອ້ສຸກພຸ້ນ.
ເອີ ໃຫຍ່ໆໂລດ ແລ້ວກໍແປດປວບໄປຍາວເລີຍ ບັດນີ້ກໍລູບສອງສາມບາດຮຽງກັນ ແລ້ວກໍ
โอ้ย
ອັນນີ້ເດີ ບັດນັ້ນເຮົາກໍຈັ່ງໃສ່ຜ້າອັນນັ້ນປຽກເຊັດອອກ ບັດມັນແຫ້ງນະ ມັນກໍແລ້ວເລີຍ.
เป็นแผ่นเป็นแผ่น
ງາມເລີຍພີ່ນ້ອງ ດຽວ Bao souk ຊິປູຕໍ່ເນາະ ຕອນນີ້ເມື່ອຍ ພັກຜ່ອນ.
ລ້ຽງເປັບຊີ.
ເປັບຊີກໍກິນລະອາ.
ອີ
ດຽວ Bao souk ຊິປູທັງເທິງພ້ອມເນາະພີ່ນ້ອງ. ດຽວເອົາກະເບື້ອງຕົວນີ້ມາປູ ນີ້ຄືປູຕົງນີ້ ເພາະວ່າຕອນເຮົາເຮັດກິນນະ ຫຼືວ່າເຮົາຖອດນັ້ນຖອດນີ້ເນາະ ອັນນີ້ມັນໂປ່ງໃສ່ຫັ້ນນະ ມັນເຮັດໃຫ້ອັນນີ້ ຄາບອັນນີ້ມັນຕິດເລີຍ. ບັດນີ້ພີ່ນ້ອງ ເຮົາກໍເລີຍວ່າຊິປູຮອດນີ້ເລີຍ ປູແປະໆຕິດແຖວນີ້ເລີຍເນາະ ມັນກໍຊິງາມຢູ່. ດຽວຄ່ອຍປູມັນ ໜ້າຈະຄ່ຳພີ່ນ້ອງ ບໍ່ແລ້ວມື້ນີ້ ໜ້າຈະມືດເລີຍ. ແທນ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  ແລ້ວລະພີ່ນ້ອງ ຄົວຫຼາກສີສັນ <laughs> ເຮັດຈົນຄ່ຳຈົນມືດເນາະ ກໍຊິແລ້ວ. ອັນນີ້ທາງເທິງເຮົາກໍເອົາເກັບອັນນີ້ເກົ່າເຮົາ ພຸ້ນ ເບິ່ງຕິແມວໂຕນີ້ ປານນັ້ນຈະຊິເອົາມັນມາລ້ຽງ ເອົາມັນໜີ.
ອີປາຍມັນຈັບບາດນີ້
ແມວເຂົາ
ແມວບັກບາຍ
ເອົາມັນມາລ້ຽງໃຫ້ຍັງແມວ. ໂຕນີ້ເອົາກະເບື້ອງທີ່ອັນນັ້ນມາປູພີ່ນ້ອງ ກະເບື້ອງທີ່ມັນເຫຼືອ ກໍໄດ້ເອົາມາປູ. ຈຸດໜັກກໍຄືໂຕນີ້ເນາະ ມັນເປື້ອນແຮງໃຫ້ເດ້ ໂຕນີ້ປູແລ້ວລະພີ່ນ້ອງ. ລາຍຕາຄັກບາດນີ້ ຍ່າງເຂົ້າມາຂີ້ໄຟ. ດຽວວັນນັ້ນຈັ່ງຊິຖ່າຍໃຫ້ເບິ່ງຕອນຈັດຂອງອີ່ຫຍັງແລ້ວ ຕອນມ້ຽນແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງ. ເພາະວ່າຍັງຊິປັດຊິຫຍັງ ປູນເຫຼືອສອບໜຶ່ງ ຢ້ານມັນບໍ່ພໍ ພໍດີເຫຼືອສອບໜຶ່ງຊ້ຳ. ກະເບື້ອງເຫຼືອສາມແຜ່ນພີ່ນ້ອງ ສັ່ງກະເບື້ອງຫ້າຖັງ. ປັດ ປັດອອກກ້ອນນ້ອຍ ແລ້ວກໍຂູດ ຂູດ ແລ້ວປັດ ປັດ ແລ້ວຈັ່ງມາເຊັດ.
ເມື່ອຍເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຮັດແຕ່ເຊົ້າພຸ້ນ ຫາກະແລ້ວເນາະ. ບໍ່ຢາກປະໄວ້ມື້ໃໝ່ນະ ເຮັດໃຫ້ມັນແລ້ວເລີຍ. ທາງລຸ່ມກໍສະຢູ່ພຸ້ນ ອັນນີ້ຂອງຄົວເຮົາ ສະຖີບຢູ່. ກ້ອງກໍມືດໆ.
ເປັນມືດ ດີແລ້ວມັນແລ້ວໄວ.
ເຮັດມາລັອກຕອກແຕກບໍ່ງາມເດີພີ່ນ້ອງ ເຮັດພໍໃຫ້ມັນບໍ່ເປື້ອນຊື່ໆ ເຮັດບໍ່ງາມເນາະ ບໍ່ງາມຄືຊ່າງເພິ່ນເຮັດ ສີກະເບື້ອງມັນກະລາຍໆ ມາລັອກຕອກແຕກ. <laughs> ແຕ່ກີ້ກະເບື້ອງ ຄັນວ່ານີ້ ຄັນຄືເຮົາ ແຕ່ກ່ອນຫາເຮົາອັນນີ້ຫັ້ນ ເຮົາກະເລືອກໂຕງາມກະໄຄຢູ່ພີ່ນ້ອງ. ແຕ່ກີ້ເຮົາເລືອກສີບໍ່ງາມເນາະ ອີ່ແມ່ລາວເລືອກແຕ່ກີ້ ເຫັນບໍ່ ຄົນລະສີກັນ ໂຕນີ້ອີກສີໜຶ່ງ ໂຕນີ້ອີກສີໜຶ່ງ. <laughs> ນັບກັນວ່າມີຈັກລາຍກະເບື້ອງ ໜຶ່ງລາຍ ສອງລາຍ ສາມລາຍ ສີ່ລາຍ ຫ້າລາຍ ຫ້າລາຍໃນອັນດຽວ.
ກ່ອນຫັ້ນເລືອກໂຕນີ້ວ່າມັນຊິພໍຫັ້ນ ມາມັນບໍ່ພໍ ອັນນີ້ບໍ່ໃສ່ເດີ.
ກໍປ່ຽນໃສ່ຕົວໃໝ່ເນາະ.
ເອີ ມາແລ້ວພັດມັນບໍ່ມີຄືເກົ່າ.
ເດ້ ແຕ່ກີ້ມາໃນເຮືອນກໍເປັນອີກສີໜຶ່ງອີກ.
ຂ້ອຍເລືອກເອງ ມັກເດ້ແຕ່ກີ້.
ສີເຮືອນ ສີເຮືອນເຮົາທາລ່າສຸດ 3 ປີກ່ອນພີ່ນ້ອງ ມີແຕ່ຮອຍມືສາຍປ່ານເຕັມຢູ່. <laughs> ມັນກໍເລີ່ມເກົ່າແລ້ວພີ່ນ້ອງ ເຮືອນເຮົາເນາະ ຕາມການເວລາມັນແຫຼະ. ຕອນເຮັດທຳອິດມັນກໍອັນນີ້ຢູ່. ໄຟນີ້ເຮົາກໍເດີນເອງເນາະພີ່ນ້ອງ ຕອນນັ້ນ Bao souk ເດີນໄຟມາ ກໍງາມ. ແຕ່ກີ້ແຮ່ງບໍ່ເປັນຕາຢູ່ນະພີ່ນ້ອງ ເຮືອນ Bao souk ຂອງສະຊາຍຢູ່. ນີ້ກໍມາມ້ຽນໃໝ່ ມ້ຽນສາຍໄຟ ມາເຮັດອັນນີ້ ແລ້ວກໍມາປັບປຸງໃໝ່ຮອບນີ້ເນາະ. ງາມບໍ່ພີ່ນ້ອງ? ງາມຢູ່ເດີ ສ່ຳນີ້ສຳລັບເຮົາ. ອັນນີ້ເປັນບ່ອນລ້າງຖ້ວຍເນາະ ມັນກໍຊິເຮັດເປັນລາຍໆແດ່ຈັກໜ່ອຍ ມັນມີລາຍແຕ່ສ່ຳນີ້ນະ. ທຳອິດກໍວ່າຊິເອົາສີຂາວສີຫຍັງພຸ້ນລະ ເອົາສ່ຳນີ້ພີ່ນ້ອງ ຄົວບ້ານເຮົາເນາະ. ໄວ້ຄັນອັນນັ້ນພຸ້ນລະ ມີເຮືອນຫຼັງໃໝ່ ຈັ່ງເຮັດມັນດີໆງາມໆ ວາງແຜນດີໆ. ອັນນີ້ກໍສ່ຳນີ້ໄປ. ດຽວເຮົາມ້ຽນເຄື່ອງມ້ຽນຂອງກ່ອນພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ຈັກຊິມ້ຽນອັນໃດກ່ອນບັດນີ້ນະ <laughs> ກ່ອນກະແຈ ອັນນີ້ນີ້. ໄປ ຄລິບນີ້ຊິເບິດພຽງສ່ຳນີ້ເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ເຈີກັນໃໝ່ຄລິບໜ້າເນາະ. ສຳລັບຄົວເຮົາກໍຊິປະມານນີ້. ດຽວມື້ໜ້າຊິຖ່າຍໃຫ້ເບິ່ງຕອນມ້ຽນແລ້ວ ຕອນອີ່ຫຍັງແລ້ວ ຈັດຂອງແລ້ວເນາະ. ມາເບິ່ງວ່າມັນຊິງາມຂຶ້ນຢູ່ບໍ່ ເພາະວ່າເຮົາຕ້ອງປັດຕ້ອງອີ່ຫຍັງ ໂຕນີ້ມັນຈັ່ງຊິງາມຂຶ້ນນະ. ບາຍບາຍເດີພີ່ນ້ອງ.